โอ้
มื่อนี้ข่อยขออนุญาตเจ้ามือหนึ่งข่อยพบรักแท้อยู่หน้าฮ้านแล้ว
คนเฮาเนาะ
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน
เตง
พี่เฟรม
เตงถ่ายรูปกับเขาหน่อยพี่เฟรม
โอ้ โอ้พี่แน่นเนาะ โอ้ปาด
บ่ผิดกฎหยัง
ได้เบ้าเหนือว่ะได้เบ้าเหนือว่ะน้องไอ้
บ่ผิดกฎหยังทั้งสิ้นเพราะว่าขออนุญาตผัวแล้ว
ได้เบ้าเหนือว่าผิดเด้อว่ามีลิขสิทธิ์เด้อไอ้เฟรม
ขออนุญาตแล้วแล้วก็ใส่ผัวไทยให้พร้อม
เออ
ดาราเด้อ โอ้ดาราเว้ยคนเฮา
พี่เฟรมมาจากเชียงใหม่เหรอคะ
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ครับ
เอ้าเชียงใหม่คือเว้าเล่าได้
อ้าวโอ้ย
เอาพวกเราบอกภาษาเดียวกันน้ำห้องนี่แหละ
เออ แล้วจับซื้อแล้วว่าอะไรไอ้ชื่ออะไร
ขออนุญาตนะครับ
ฟังล่ำรู้เรื่องมันบ่ค่ะ
เหลือมเหลือม
ไอ้เหลิมแมน
นิดนึงครับ
เลยนิดนึง
ฟังล่ำรู้เรื่องมาบ้าน
เอาแล้วคือเว้าเล่าเชียงใหม่บะเชียงใหม่
อยู่หนีบ้านอยู่หนี
เอาก็
บ้านเชียงใหม่มันบ่
ว่า
เชียงใหม่ครับ
อู้กำเมือง
จังหวัดเชียงใหม่หรือบ้านเชียงใหม่
เชียงใหม่สันทรายแม่โจ้ครับ
บ้านเชียงใหม่
โอ้ คอยว่าแม่นบ้านเชียงใหม่เดี๋ยวไปล่ำ
นี่บ่
โอ
นี่แม่
อยู่ร้อยเอ็ดนี่บ่
้
แม่น
หลังหม้อแม่โจ้ครับ
หลังมอแม่โจเอาแล้ว
หลังหม้อแม่โจ้
ผู้เบาเหนือเพิ่นเริ่ม
คือเว้าเล่าของแต่ว่า
อ๋อ
รุนแรงเลยเว้ย
อ๋อคนเชียงใหม่ครับผ
มาเป็นลายต่างขนาวลมขมใจฟังเลยบ่
ม น่า
<laughs>
ครับครับเฮ้ยว่ามัน
แล้วสิป้อนอย่างเดียว
เอาลอง sample ดู sample sample ให้เรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
sample
แล้วสิไปอย่างเดียว
เอาลอง บอกหมอลำฟังก่อน sample มึงดูลองหมอลำ
ฮะ มาเป็นลายต่างทางหนาวลมหอมใจตอนนี้อ้ายอยู่ใส่ผู้ใดน้องเคียงข้าง
เออฟังมึงเปล่า พ่อฟังรู้เรื่องบ่มันเนี่ย
นบจอกคอย
ฟังรู้เรื่อง
ไปแล้วค่ะ
ครับครับ
โอ้ยพี่แนนน่ารักม
ยังพอกันไหมค่ะ
ครับ
าก
ครับ
อุ้ยว่างๆเขาจะไปแอวเหนือนะ
เดี๋ยว
เอา
ผมไม่ได้อยู่
เอา
อยู่เชียงใหม่ครับแต่อยู่แม่ฮ่องสอน
เออเชียงใหม่
ไป
คอยว่าคอยพูดบ่รู้เรื่อง
ไปทำไมแม่ฮ่องสอน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
บ๊ายบาย
ครับโอ้ยพี่แนนจัดการนะครับ
ับผม
ใจล้นอยู่หน้าฮ้าน
โอ้ยหาบอกหลายเรียน